สำหรับจังหวัดนราธิวาสนะครับ ถือว่าเป็นจังหวัดที่ สมบูรณ์นะครับ ทั้งป่าเขานาเลนะครับ แล้วก็มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ อยากกินพืชไร่พืชสวนเราก็มี เราอยากกินอาหารทะเลเราก็มีนะครับ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่จังหวัดนราธิวาสของตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็น ทะเลที่ชาวประมงพื้นบ้านมาขึ้นเรือนะครับหรือที่จอดเรือของประมงพื้นบ้านก็คือทะเลน้ำแบ่งประตูกั้น น้ำนะครับเพื่อไม่ให้น้ำทะเลหนุนแล้วก็เข้าสู่น้ำจืด ที่นี่ก็เลยเรียกว่าคลองน้ำแบ่งก็คือคลองสองน้ำนั่นเองครับน้ำเค็มกับน้ำจืดนะครับ สลามอะลัยกุมเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ก็วันนี้สวัสดีครับอ้วนไปไหนเราพามาที่ทะเลน้ำแบ่งนะครับอย่างที่บอกนราธิวาสเป็นเมืองที่ติดทะเลแล้วก็จะอุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารทะเล วันนี้เราก็พามาอีกหนึ่งจุดเนาะสำหรับที่คนสนใจแล้วก็อยากจะซื้ออาหารทะเลสดๆที่ขึ้นมาจากเรือชาวบ้าน แล้วก็ปลอดสารตรงนี้ได้เลยนะครับที่ทะเลน้ำแบ่งนะครับกับร้านกานิงวันนี้
นี่กันนิงกันนิง
ฝากร้านหน่อยกานิงมีอะไรบ้างที่ร้าน
มาดูค่ะมีทุกอย่างวันนี้ปลาทูไม่มี อีก2-3 วันปลาทูออกเยอะ
ปลาทูออกเยอะวันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
ปลาทูออกเยอะ วันนี้มีของนิดหน่อยเพราะว่าเข้ามรสุม2-3 วันแล้วมีปูกุลาดำ
ปูกุลาดำ
มีกุ้ง
มีกุ้ง
แล้วก็มีปลาโอปลากระบอกที่กะสวยๆนะมาอุดหนุนได้เลย
โอเค
ปลากระบอกตัวใหญ่กิโล108อ่ะ
ไม่แพงเลย
ค่ะ
อันนี้เรือชาวบ้านหรือว่าเรือ
เรือคนที่นี่เรือคนชาวบ้านค่ะไม่ใช่เรือที่ไหนค่ะเรือที่บ้านเราเองน้ำแบ่งค่ะ
ของชาวบ้านเลย ก็คือสดไม่ได้แช่น้ำยาอะไรเลย
ไม่ได้ชาไม่มียา100% เลยค่ะ
ฮะต้องมาอุดหนุนให้ได้นะครับ
จ้าจำได้เลยมาที่ร้านการนิงน้ำแบ่งนะคะ
ครับมีทั้งปูสดนะลองมาดูปูมีทั้งปูม่วงเนาะมีกุ้ง เยอะแยะไปหมดเลยครับฝากร้านด้วยนะครับ ครับผมข้างหลังก็จะเห็นเรือประมงจอดเรียงรายนะครับ ช่วงนี้ออกทะเลไม่ได้นะครับ ที่ทะเลน้ำแบ่งแต่ก็มีเขาเรียกเรือชายฝั่งนะครับ ที่จับปูจับกุ้ง แล้วก็เป็นอาหารทะเลสดๆนะครับ พลาดไม่ได้เลย ถ้าผ่านเส้นนราธิวาสตากใบนะครับ ระหว่างทางจะมีคลองน้ำแบ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ก็จะพบกับ ตลาดปลาของชาวบ้านนะครับ ที่นี่อาหารทะเลสดจริงๆครับ อย่าบอกว่าให้มาแวะดูสักครั้งนะครับ แล้วคุณไม่ผิดหวัง มาคลองน้ำแบ่งหรือทะเลน้ำแบ่งตรงนี้นะครับ ไม่ได้แค่อาหารทะเลสดเท่านั้นนะครับ แต่เราได้วิว 180 องศาเลยทีเดียว อยากให้มาเช็คอินสักครั้งหนึ่งนะครับที่นี่ ก็ทะเลน้ำแบ่งนะครับ อันนี้เป็นอ่าวไทย เป็นส่วนของอ่าวไทยแล้วก็พื้นที่จังหวัดนราธิวาส คือนราธิวาสนี่โชคดีที่อยู่ติดกับอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ที่นี่มีอาหารทะเลที่สมบูรณ์นะครับ จะมีสองน้ำเราจะเห็นได้เลยนะครับ อันนี้น้ำจืดนะครับเขาเรียกว่าทะเลเขาเรียกน้ำแบ่งนะครับ ประตูกั้นน้ำแบ่งระหว่างน้ำจืดกับน้ำทะเลนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเค็มเข้าไปนะครับ แล้วก็มีประตูระบายน้ำซึ่งตรงนี้ก็จะมีอาหารทะเลชายฝั่งที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นที่จอดเรือประมงของพื้นบ้านนะครับ ที่เอาปลาสดๆจากท้องทะเลเพื่อมาขายให้กับ ผู้คนในพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คนที่แวะเวียนมา อาหารทะเลสดมากเลยครับตรงนี้ สำหรับวันนี้อ้วนไปไหนขอจบรายการเพียงเท่านี้ เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งดีๆจากรายการของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube อ้วนไปไหน และ Facebook Fanpage ที่ตลอนตะลุยฮาลาลฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย